คือพวกเราจะบอกอยู่เสมอว่า ตั้งแต่โปรเจกต์เปิดมา พวกเราได้รับกำลังใจจากพี่ๆทุกคนคือพวกเราได้อ่าน ในโซเชียลทั้งหมดจริงๆ พวกเราได้อ่านทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ตั้งแต่โปรเจกต์ยังไม่เริ่มถ่าย พวกเรารู้สึก ดีใจมากๆที่แบบว่า ทุกคนได้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้ พวกเราก็แค่เป็น นักแสดงตัวเล็กคนหนึ่งที่ ได้เริ่มเล่นซีรีส์จริงๆจังๆแต่มีพี่ๆแบบ มาให้กำลังใจและรักพวกเราขนาดเนี้ย พวกเราแบบดีใจมากๆ คือผมเคยบอกไปว่า ทุกคนน่ะ เป็นเหมือนสี ที่มีความสุขอยู่ในตัว แล้วสีทุกสีอะ มาร่วมวาด ภาพแอบหลงรักนี้ออกมา จนทำให้ภาพเนี้ยออกมาสวยงาม แล้วก็มีความสุขขนาดเนี้ย ถึงแม้ว่า ภาพวันเนี้ยมันจะไม่ได้วาดต่อแล้วอะ แต่ความทรงจำและภาพที่สวยของแอบหลงรักอะจะอยู่ในใจเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ